ก่อนอื่นเลยนะคะ จะมาขอแนะนำก่อนว่าอวัยวะสืบพันธุ์ภายในสตรีเราเนี่ยดูง่ายๆเลยนะคะ ผู้หญิงทุกคนจะต้องมีอวัยวะอย่างนี้นะคะ
ค่ะ
กระเพาะปัสสาวะจะอยู่ด้านหน้า ตัวมดลูกจะอยู่ตรงกลางลำไส้ตรงจะอยู่ด้านหลัง อันนี้จะเป็นที่มาของอาการปวดทั้งหมด อันนี้เป็นมดลูกของผู้หญิงเราที่จะมีปากมดลูกอยู่ตรงนี้ ตรงนี้เป็นช่องคลอด ข้างนอกจะเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ภายนอก อันนี้เราเรียกว่าเป็นอวัยวะสืบพันธุ์ภายใน ซึ่งจะมีตัวมดลูก ซึ่งจะมีโพรงมดลูกนะคะ ออกไปเป็นท่อนำไข่แล้วก็รังไข่ทั้งตรงนี้เราจะเรียกเป็นปีกมดลูก นั้นเวลาผู้หญิงเรามีประจำเดือนจะต้องมีฮอร์โมนจากรังไข่ที่จะทำให้เกิดการสร้างเยื่อบุโพรงมดลูก ถึงเวลา 14 วันก่อนที่เราจะมีเมนไข่จะตก พอไข่ตกปุ๊บจะมีการเปลี่ยนแปลงของเยื่อบุโพรงมดลูก หลังจากนั้นจะเกิดการลอกหลุดของเยื่อบุโพรงมดลูกนี้ออกไป เพราะฉะนั้นคำถามคือปวดท้องประจำเดือนผิดปกติหรือไม่ อาการปวดท้องประจำเดือนจะมีปฐมภูมิ ก็คือเป็นเรื่องปกติ มดลูกบีบเพื่อให้เซลล์เยื่อบุโพรงมดลูกพวกนี้ตายและลอกหลุด แต่ในความที่เป็นปฐมภูมิ บางคนอาจจะไม่ได้ปวดมากมาย บางคนปวดมากมายถึงขนาดต้องลางานหยุดงานนอนอยู่กับบ้านนะคะ หรือจะต้องไปฉีดยาแก้ปวดที่โรงพยาบาล หรือขนาดต้องแอดมิทเข้าโรงพยาบาลก็มี จริงๆอาจจะผิดปกติหรือไม่ผิดปกติก็ได้ ส่วนต่อมาคือทุติยภูมิก็คืออะไร คือมีสาเหตุที่ทำให้ปวด
ค่ะ
จากปฐมภูมิปวดน้อยๆ อาจจะปวดรุนแรงมากขึ้น ปวดนานขึ้น ปวดไม่มีเมนก็เริ่มปวด อันนี้จะเรียกว่าเป็นทุติยภูมิ